สวัสดีครับครับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้ไปเห็นบักยมอยู่ข้างทางดกเป็นตาหน่ายเลยเลยคิดอยากบักยมครับผม ก็เลยเอาบักยมมา ว่าสิตำใส่กล้วยครับผม นี่แหละ กล้วยบักยมน้ำปลาชูรสปลาร้ากะปิครับผม น้ำตาลปี๊บครับ เอามาแปรรูปเฮ็ดนำกันครับ หั่นกล้วยก่อนครับผม เหรียญบาทเหรียญห้าครับ หั่นตะไคร้ใส่นำกันครับถ้าบ่ใส่ตะไคร้นี่ กินตำกล้วยมักสิไอครับผม ถ้าใส่ตะไคร้ก็ช่วยได้ครับ ลงมือเฮ็ดนำกันครับผม ตำบักยมไว้ก่อนครับ บ่แหลกกันบ่ให้แหลกเกินไปครับเอาพอประมาณพอ ตำพริกครับประมาณ10 เม็ดจินดา เทียมครับ แล้วแต่มักเด้อครับมักเผ็ดก็ใส่หลายกว่านี้ ตามด้วยตะไคร้หั่นครับ ป้องกันการไอเวลากินตำกล้วย ตามด้วยก้อยครับ ประมาณนี้ฝานเป็น เหรียญ5เหรียญ10ครับ มาเลย กะปิครับ ครับ น้ำตาลปี๊บครับประมาณช้อนโต๊ะครับผม เหนียวครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม ปลาร้า ประมาณทัพพีครับแล้วแต่มักครับผม นี่คือใส่ประมาณทัพพีหนึ่งกับครึ่งครับ ตามด้วยน้ำปลา ปลาประมาณช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยชูรส ชูรสนี่ก็ประมาณช้อน อุ้ย หล่นนั่นเลย ตามด้วยมะเขือครับผม มะเขือ มะเขือเปราะนี่ก็สิใส่อยู่ประมาณหน่วยหนึ่งครับ นี่ก็ปรุงรสแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ตามด้วยบักยมที่เฮาตำไว้แล้ว เสร็จแล้วครับผม ครับ นี่ก็พร้อมกินแล้วครับผม ตำบักยมใส่กล้วยครับ ไผน้ำลายไหลก็ลองเฮ็ดกินนำเบิ่งเด้อครับผม มา มา มาครับ นี่ ว้า สดถึงใจดี โอ้ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ